เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผมก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนผาสุข วันพุธที่15มกราคม2568เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวคิดโทรเอาเพราะว่าเมื่อคืนเพิ่นก็โทรมาสองเที่ยเพิ่น เนาะพี่น้องเนาะมันเดึกล่ะ มันโทรมาเมื่อคืนเลยบ่รู้ว่าจะว่างบ่ วันพุธเด้อพี่น้องเด้อวันพุธ วันพุธที่15วันพุธที่15มกราคม68 68เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวันจันทร์กับบ่เขาดอกพี่น้องของเพิ่นเมื่อวันจันทร์กับบ่เขาดอก เลขมันออกกัน733เนาะพี่น้องเนาะเลขมันออก733มีว่าอยู่นี่ เลขมันออก733เลขล่างออก87แต่ว่าบ่เขาเราไปเนาะพี่น้องเนาะของเซียนผาสุขบ่เขา อากาศยังหนาวยังเย็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็บ่หนาวเท่าอัน3มื้อคืนหลัง เนาะมางามอดสาเบิ่งเอาเถอะพี่น้อง จิว่างบ่เนาะ
สวัสดีครับ คุณพ่อครับ
ครับหวัดดีครับ
อันคุณพ่อท่านนี่ขอโทษหลายๆด้วยผมบ่ได้มาเล่าละเอียดให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อ
ครับ
อันเมื่อวานนี่ผมบ่ได้เว้ารายละเอียดคุณพ่อฟัง มันได้แนวดีหนึ่งเด้อคือ คุณพ่ออาจจะจักปู่ฤาษีอยู่เนาะปู่ฤาษีวังตองหลองเนาะ
โอ้รู้อยู่ครับ
เออ
เพิ่นว่าจังไดครับ
เพิ่นมาไงคืออันหน้าพี่น้องอยู่ใกล้กันนี่ล่ะเขามีปัญหา เกี่ยวกับเทพกับภูมิเขาล่ะเขามาปรึกษาผมนี่ล่ะ
โอ้ว่าวานปู่ฤาษีเพิ่นให้เลข
เออเพิ่น มาเข้าฝันไทเฮือนเขาดูหลายแล้วผมก็เลย ติดต่อกับคนรู้จักกันว่าคันรู้จักเพิ่นไป เว้าเพิ่นฟังแหน่ว่าให้เพิ่นมานั่งมื้อนี้มันสิได้เลขอยู่ได้ซั่น ที่จริงเพิ่นมาเทื่อนึงแล้วได้คุณพ่อตั้งแต่ผมบ่ทันได้ส่งเลขให้คุณพ่อแต่กี้เนาะ
โอ้ปู่ฤาษีปู่ฤาษีเคยไปแม่นบ่
เพิ่นมาเทื่อนึงแล้วตั้งแต่พุ่นตั้งแต่ ก่อนปีใหม่ก่อนหมายว่าเพิ่นไปเอามาเอาเลขออกได้2-3งวดแล้วผมก็ยังได้ส่งเลขให้คุณพ่อมานะตะกี้ผมบ่ทันได้ส่งให้คุณพ่อผมมีแต่นำเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นำคุณพ่อซื่อๆมาเลขนั้นเข้ามันก็เข้าลาวอยู่3งวดติดกันแล้วเข้าไทยอยู่2งวดเที่ยวนั้นมันได้เลข6ตัวเที่ยวนี้ก็ได้คล้ายๆกันคุณพ่อ
ครับ
อันผมก็เลยเสียเอาให้คุณพ่อนำเรื่องว่าหลายตัวดอกแต่ว่ามันเป็นเลข6ตัวเขาก็มาแบ่งออกเอา
ครับ
นะ
หกตัวมันบ่หลายหรอกครับ
บ่หลายดอกคือเลขทั้งหมดทั้งมวล6ตัวทั้งหมดมันแบ่งออกแล้วมันก็ แล้วมันเลขตัวเดิมๆมาแล้วแต่มันซ้ำๆกันอยู่ในหันนะคุณพ่อ
ครับ
ผมคิดว่าสิเข้าอยู่ในงวดนี้ก็ได้เพราะว่า
อันนี้พ่อสิให้เลขพ่อหรือสิให้เลขปู่ฤาษีครับนี่
ผมบอกว่ามีให้อันพ่อคุณพ่อแต่ก่อนผมจะเอาอันต่างแดนให้คุณพ่อแต่ก่อนที่เป็นเลขคำนวณผมแล้วบัดนี้อัน ตัวนั้นผมสิเฮ็ดเป็นอันให้คุณพ่อเอาเป็นคลิปนึงต่างหากเด้อมันเป็นอันเป็นเลขที่ปู่มาเอาให้เนาะอยู่นี่
อืมครับเอาอันปู่เพิ่นไปนั่งเอาคือบ่โทรมาบอกผมนะ พ่อสิได้ไปพ่อสิได้รู้จักกันเห็นกัน
อัน ผมก็บ่จักว่าเพิ่นสิมานะคุณพ่อ
โอ้ปู่ฤาษีเพิ่นบ่บอกกันบ่
ห้วยอันแนวผมก็บ่ลืมเพิ่นเด้
โอ้ครับ
ผมรู้จักกับคนอยู่ทั้งมัน ทั้งไชว่านน่ะนะผู้หนึ่งผมก็เลยโทรคุยเพิ่น เพิ่นนั่นก็ว่ารู้จักเพิ่นอยู่ว่าซั่นเคยไปเอาเลขเคยถือเลขนำเพิ่นพ่อผู้เดียวว่าซั่น
อืม
มันมีบ่เข็ดบ่นะห้วยก็จังว่าโทรมาเว้านำนี่ล่ะนะก็เลยตกลงกันแล้วก็เลยเอาไปคุยกับเพิ่นจังไดบุเที่ยวนั้นก็อยู่ดีๆเพิ่นก็มาลงเลขมาโลดเนาะเขาบ่บอกผมเนาะ
ครับ
มา โอ้ยได้การแล้วเจ้าของอยู่ก็เลยตัดไปกัน
แต่ว่าภูมิอยู่หน้าพ่อดีแม่นอยู่แม่นบ่ครับเพิ่นให้เลขแม่นอยู่แม่นบ่
มันที่จริงมันบ่แม่นนาผมดอกมันอยู่ใกล้กันน่ะนะ
โอ้เขาโอ้หน้าใกล้กัน
แล้วบัดนี้อันหน้าแปลงนั่นถัด พ่อเขาบ่เสียแล้วบัดนี้ก็เหลือแต่แม่ใหญ่กับมันลูกกับหลานแหละอยู่หั่น
ครับ
ต่อมาฝันเนาะฝันว่ามันมีผู้เฒ่าเฒ่าๆนั่นมาไหว้ซอยเอากูขึ้นทางนี้แน่ว่าซั่นกูอยู่นี่มาโดนแล้ว
อืม
เอากูขึ้นเด้อนะก็เว้ากันดีว่าซั่น มาว่า เขาก็บ่สนใจเนาะ
ครับ
เด็กอยากมือฝันเอง
อันนี้เพิ่น สิไปอีกบ่ครับนี่
ก็เบิ่งเดี๋ยวนี้ก่อนถ้าเลขมันเข้ามันก็คงมาอีกล่ะเพราะว่ามันมีช่องหนึงมันนำเพิ่นน่ะ เป็นช่องตั้งใหม่ดอกเป็นคนแถวๆบ้านเพิ่นน่ะผมบ่รู้จัก
แม่นอันแม่นคนหัวแดงๆอัน จอยๆบ่บ่าวแหลมนี่หั่น
บ่ซื้อช่องเพิ่นบ้านตะไคร้ ตะไคร้ Channel
โอ้บ่ฮู้จักดอกครับซั่นบ่ฮู้ดอกครับ
อันผมถามว่าโอ้ยเขาก็เปิดช่องนี่บ่ทันได้ผ่านได้หยังดอกว่าซั่น อันน่าแกเอาไปส่องใหม่แต่ว่าเฮ็ดอัน
อืม
เฮ็ดทางโทรศัพท์มันเป็นไปได้ดอก แต่ว่าเลขนั้นคุณพ่อสิเอาอยู่นี่รถบ่
เอาเดี๋ยวนี้เราผมเตรียมไว้หมดล่ะ
โอ้บ่เอาสั่นหวัดดีแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
อันนั้นนี่ล่ะเอาต่างแดนให้อันเป็นเลขคำนวณเด้อคุณพ่อเด้อ ของต่างแดนซะก่อนเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับวิ่งตัวไหนครับ
อันเดี๋ยวเด้อผมเอาอันที่ผมเขียนไว้ก่อน ก็เลขยังเป็นเดิมๆอยู่เด้คุณพ่อ
ครับ
จักสิเป็นจังไดเนาะบางหันมันก็หลุดเนาะแต่ว่าตัวประกบได้แค่32เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
มันก็เลยบ่ถึงเอาไปนะคุณพ่อเนาะอันเที่ยวนี้วิ่ง4กับ0เนาะคุณพ่อเด้อ
ครับ
วิ่ง4กับ0อันผมจับคู่ให้มี41
ครับ
41แล้วก็48 48
ครับ
แล้วก็45 45
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็31 30
31
30นิดหน่อยมัน31 30
30
ครับแล้วก็50
50ครับ
ครับแล้วก็90
90ครับ
ครับแล้วก็เอาทั้งที่ผมก็เอาโต๊ะกันเนี่ยจากตัวนึงเนี่ยเอาเป็น43 43เป็นตัวกันแล้วก็ผมจับเลข3ตัวให้คุณพ่อชุดหนึ่งแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
มี3ตัวนี่มี248คุณพ่อ ตัวเดียวครับ
248ครับ
48อันทั้งหมดทั้งมวลก็ มีอยู่6ชุดแล้วก็ตัวกันชุดหนึ่งเป็น7ชุดแล้วคุณพ่อแล้วก็เลข3ตัว
มันนั่นอันร่วมทั้งตัวกันมันเป็น8ตัวครับ
ทั้ง8
ครับ
8ทั้งเลข3ตัวนะคุณพ่อเนาะ
บอครับอันเลข3ตัวตั้งหากครับเลข2ตัวมันกี่7คู่ไหมครับแล้วก็8กับตัวกัน43ไหมครับนี่
แม่นตัวแปดตัวกันเป็น248เด้อคุณพ่ออัน43ตัวกันแม่นว่าเลข3ตัว2ตัววันนี้เลข3ตัวตัวนึง มี248นะคุณพ่อ
ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่เท่านี้ล่ะ วันที่15เด้อคุณพ่อเด้อวันที่15เป็นของวันที่ 15สร้างแดนกาที่เลข2ตัวผมมักแห้งก็มี
ครับ
วงกลมที่8นั่นแหละคุณพ่อตัวนึงแล้วก็ตัวนึงก็30นะคุณพ่อเด้อ
ครับ
มี2ตัวนะ
448 30ครับ
มี2ตัวนั่นล่ะทั้งหมดทั้งมวลครับตัวนี้คุณพ่อ
ครับ
ขอให้ FC เพิ่นปีหน้าเบิ่งเด้อจังไดก็ได้ขอให้โชคดีขอให้เฮงปังเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ของเซียนผาสุขเพิ่นกะเว้าเพิ่นกะย้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นก็สองคู่สองหางล่ะ4830นะพี่น้องตัวกันนี่ก็นี่แหละ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอาธรรมะกะจัตะขัดกะพานนะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอบคุณเซียนผาสุขหลายๆครับผมคอยพี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆกันเมื่อแรกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม